ค่ะ สวัสดีค่ะ พัชรีเจรนัยกูลค่ะ ปัจจุบันเป็นนักวิจัยอาวุโสของมหาลัยขอนแก่นค่ะ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาศูนย์วิจัยพัฒนา นวัตกรรมและมาตรฐานทางเทคนิคการแพทย์และกายภาพบำบัดค่ะ ก็คือได้รับทุนวิจัยค่ะ ในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะหรือ เอ ไอ นะคะ ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์สำหรับการทำนายภาวะวิกฤตของผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ป่วยใน ไอ ซี ยู ค่ะ ทำให้พยาบาลแล้วก็แพทย์ที่รักษาแล้วก็ดูแลเนี่ยเข้าถึงผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ สำหรับจุดเด่นของตัวโปรแกรมอัจฉริยะนะคะ ทำนายผลสุขภาพเทียบกับอายุนะคะ มาจากการที่เราเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ในประชากรที่มีสุขภาพดีค่ะ เราก็เก็บจากฐานข้อมูลประชากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็อยู่ในเครือข่ายของคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ ของศูนย์วิจัย ซิสแมป ของเรานะคะ ก็ขั้นตอนการทำงานก็ง่ายมากนะคะ เพียงแต่ จากการที่เราได้รับผลตรวจสุขภาพเนี่ยปกติก็จะได้รับเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับเป็นไฟล์ ซึ่งปัจจุบันเราได้พัฒนาตัวอัลกอริทึมนี้ค่ะ ให้สามารถที่จะกรอกข้อมูลผลตรวจสุขภาพเข้าไปนะคะ ในลักษณะของ web-based นะคะ หรือเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของผลตรวจเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ ซึ่งการกรอกข้อมูลเนี่ยจะสามารถเก็บข้อมูลได้ต่อเนื่องถึง สิบห้า ครั้งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราตรวจประจำปีปีละหนึ่งครั้ง ก็คือสามารถเก็บ record เราได้เนี่ยยาวถึง สิบห้า ปีค่ะ ก็ในส่วนที่ตอนนี้ตัวโปรแกรมที่เราพัฒนาแล้วนะคะ เราก็ได้นำมาใช้ในการประกอบกับการแปลผลในห้องปฏิบัติการค่ะ ซึ่งทางคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ เรามีห้องปฏิบัติการ เรียกว่าห้องปฏิบัติการชุมชนนะคะ เราก็ได้ใช้ตัว web-based ตัวนี้นะคะ ทดลองใช้ในชุมชนนะคะ ก็จะทำให้ประโยชน์หรือการใช้งานเนี่ยมีความถูกต้องนะคะ แล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมสุขภาพชะลอวัยและก็ชะลอโรค ซึ่งการที่เราเก็บข้อมูลสุขภาพตรงนี้ค่ะ เราเก็บตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นอัลกอริทึมนี้ก็สามารถทำนายประชากรทั้งในกลุ่มที่เป็นวัยทำงานนะคะ รวมถึงวัยที่จะก่อนเข้าผู้สูงอายุนะคะ หรือเป็นวัยที่สูงอายุแล้วนะคะ ก็จะทำให้บุคลากรต่างๆนะคะ ในทุกช่วงวัยเนี่ยเป็นประชากรที่มีสุขภาพดีนะคะ ทั่วหน้าค่ะ